สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับบรรลัยยนต์อีกแล้วนะครับ มาดูกับเฟสเจ้าปัญหานะครับ วันนั้นก็ตามที่ท่านได้ดูไปนะครับ ก็กระเดื่องกดวาล์วเสียหายนะครับ วันนี้ช่างเรามาอีกแล้วครับ กระเดื่องกดวาล์วเสียหายถอดล้อด้วยครับวันนี้ครับ แล้วก็มาเจอกับ ช่างเราครับ ตอนนี้กำลังใส่วาล์วครับ ใส่วาล์วมอไซค์ไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องมือครับว่างั้น เอามือกดเลยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะดูบอกสูตรครับ บอกสูตรกดง่ายๆครับ นี่ครับกดกึบๆเข้าไปเลยนี่ครับกำลังใส่วาล์วครับ ใส่วาล์วครับ นี่ครับช่างเราเรียนมาแล้วใช้เป็นครับ แต่ว่าดูครับ โอ้กระจายครับนั่นคือเส้นทางมาจากฝั่งนู้นนะครับดูครับดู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 อ่ะครับตอนนี้ กำลังประกอบวาล์วตัวที่2ครับเมื่อกี้เสร็จไปเรียบร้อย1วาล์วครับ การสูตรประกอบวาล์วไม่ถอดกระเดื่องกดวาล์วด้วยนะครับบรรลัยยนต์เราครับมันถอดไม่ได้ครับมันติดว่างั้น ดูครับเทคนิคในการประกอบครับนี่ครับ กระเดื่องกดวาล์วมอไซค์ไม่ต้องใช้ซีแคมนะครับ บอกว่างั้นครับกดซื่อๆนี่แหละครับบัดซานครับนี่ครับ จะได้หรือไม่ได้ครับดูครับ เทคนิคช่างเราครับ บรรลัยยนต์ทำง่ายสบายกระเป๋าทำเองซ่อมบ่อย ต้องมาที่ร้านนี้แหละครับบรรลัยยนต์ ครับ นี่ครับตอนนี้ครับบรรลัยยนต์แล้วครับกำลังใช้ประแจแหวนนะครับ ในการกดครับดูครับเทคนิคในการกดเขาครับ เลือกข้างให้ดีครับ ให้เหมาะสมกับสปริงวาล์วครับตัวนี้อาจจะยากนิดนึงเนื่องจากมีกระเดื่องกดวาล์วขวางทางนะครับ นี่ครับ กดไปครับเดี๋ยวก็เข้าเองครับ ไม่ต้องใช้ซีแคมนะครับ นี่ครับบังสูตรครับบังสูตรนี่บังสูตรไปแล้วครับแม่ จะได้หรือไม่ได้ครับนี่เทคนิคนี้ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ จะได้หรือไม่ได้ครับ การประกอบวาล์วมันไม่ยากหรอกแต่ว่าต้องรู้เทคนิคครับ นี่นะครับ ได้ไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับ กดออกมาเป็นยังไง เปิดคุณดูดิ โอเคครับบรรลัยยนต์เราใช้ได้แล้วครับบรรลัยยนต์เราครับ ต่อไปก็จะไปประกอบอะไรครับโอ้โหหาเอาตามดินนี่แหละครับ บรรลัยยนต์ครับบรรลัยยนต์ ล้างแล้วตั้งใจล้างอย่างดีครับนี่ครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับบรรลัยยนต์การช่างครับ นี่ครับ